ในวันนี้นะคะ ด้วยความที่เราจะไปอาบูดาบีเนี่ย KhunTao ก็ตื่นมาตั้งแต่เช้าเพื่อมาเตรียมอาหาร จะทานในรถนะ ก็จัดเต็มเลย ขออภัยไม่ได้ถ่ายวิธีการทำให้ดูเพราะว่ารีบจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นคาบาบนะคะคาบาบเนื้อแล้วก็ไก่ จะเป็นแบบสำเร็จที่ซื้อมาจากการช้อปปิ้งเมื่อวานนะ เราก็เอามาทอดแล้วก็หุงข้าวบาสมาติใส่ขมิ้นลงไป อันนี้เป็นซอสบาร์บีคิวนะคะ เพราะว่าพอลองชิมรสชาติแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบเรียบง่ายอะ่ะ ไม่ค่อยมีอะไรมาก เราก็เลยโอเคใส่ซอสบาร์บีคิวไปด้วยนะ ก็มีหลากหลายเมนู ส่วนนี้เป็นกะเพราไก่ไข่ดาวนะคะ ก็กะว่าประหยัดได้สักมื้อสองมื้อนะ <laughs> ก็ยังดี นะคะ วันนี้เราก็จะไปที่ Thai Festival ที่อาบูดาบีค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้KhunTaoก็จะต้องปิดฝาแล้วก็ต้องเตรียมตัวอาบน้ำเพื่อที่จะออกเดินทางกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนรถเรียบร้อยแล้วก่อนออกจากบ้านมา KhunTao ก็เป็นนางมารร้ายนะคะ เป็นแคเรน เป็นมนุษย์ป้าที่โมโหเกรี้ยวกราดใส่ลูกๆมากๆเลยคือแบบอารมณ์เสียมากกะว่าจะออกจากบ้านด้วยอารมณ์ที่ดี แต่ว่า เด็กๆก็ไม่เชื่อฟังอ่ะ บอกให้ทำอะไรก็ชักช้า คือพอบอกแล้วผ่านไปชั่วโมงหนึ่งยังเหมือนเดิมโอ้โหสุดยอดแห่งความโมโหค่ะ แล้วพ่อละมุดก็มาช้าอีก บอกว่าจะมาตั้งแต่ตอนเที่ยงนี่ก็เวลาบ่ายแล้วกว่าจะกลับมาเนาะคือเขาเอารถไปซ่อมอะไรอย่างเงี้ย ใดๆก็ตามวันนี้เราก็เอาอาหารติดตัวมาด้วยนะคะ และด้วยความที่เราหิวมากตอนรอพ่อละมุดเนี่ยก็เลยกินไอ้คาบาบกับข้าวหมดไปแล้วถาดหนึ่งกินด้วยกัน4คนแม่ลูกนะ แต่ก็ยังเหลือกะเพราแล้วก็ไอ้คาบาบ อีกชุดหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวไว้กินระหว่างทางเวลาหิว แต่ก็คิดว่าอาจจะไม่หิวแล้ว เพราะว่ากินค่อนข้างเยอะนะคะ นั่งดีๆดิ มายาม stop eating this gummy thing.
It's the first one.
คือแบบกินของหวานเยอะอะมารยามช่วงนี้คือนางมีพุงหน่อยนะคะ ก็คือต้องงดของหวาน และก็ได้เวลาออกเดินทางค่ะ วันนี้สำหรับเราก็ถือว่าเป็นการเดินทางไกลเนาะเพราะจากอัจมานไปที่รัฐอาบูดาบี ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยมันก็จะใช้เวลา 2 ชั่วโมงได้ค่ะ ไม่บ่อยครั้งนะคะที่บ้านเราจะไปอาบูดาบี มันจะต้องมีงานอะไรหรือว่ามีธุระอะไรจริงๆ ถึงจะได้ไป และในวันนี้อย่างที่บอกไปนะคะ จะมีงาน Thai Festival ก็เหมือนเมื่อปีที่แล้วเลยถ้าเพื่อนๆจำได้และดูคลิปเรามาก่อนเนาะปีที่แล้วหลังจากกลับจากการท่องเที่ยวที่ประเทศโอมานเราก็มาที่งานนี้เหมือนกันค่ะแน่นอนว่าเพื่อนๆก็จะได้พบกับคนไทยเยอะแยะมากมายในคลิปนี้นะเอาล่ะสำหรับวันนี้ธีมการแต่งตัวของบ้านเราก็จะเน้นสีขาวนะคะแต่ว่าก็จะมี KhunTao กับพ่อละมุดที่จะแบบออกไปทางสีส้มหน่อยนึงเอาจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะใส่เหมือนกันแต่คุณพ่อละมุดเนี่ยแหละเป็นคนที่อยากจะแต่งเหมือนเราตอนที่ฮีเอารถออกไปซ่อมเนี่ยฮีก็โทรหาไงว่าเธอจะใส่ชุดสีอะไรเราก็เลยบอกว่าจะใส่ชุดขาวแล้วก็ฮิญาบสีส้มพอกลับมาฮีก็กลับมาพร้อมกับเสื้อสีส้มตัวใหม่จ้าอยากจะแมทช์กับเมียนะคะวันนี้เราก็กะจะไปแบบโดดเด่นกันเลยทีเดียวแต่ส่วนตัวเนี่ยก็จะเป็นคนที่ชอบสีส้มสีเหลืองสดใสอยู่แล้วนะรวมไปถึงสีเขียวออกเหลืองอ่ะไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรที่มันจะแบบออกสดใสสดใสอ่ะเหมือนสีโลโก้ของ KhunTao เนี่ยแหละค่ะทริปนี้ดูเหมือนว่า KhunTao จะเป็นคนจัดเต็มนะคะแต่จริงๆแล้วคุณพ่อละมุดเนี่ยแหละค่ะจัดเต็มเลยซื้อแว่นมาใหม่ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงใกล้อาบูดาบีแล้วแต่ว่าเราจะหยุดกินข้าวหน่อยนะเดี๋ยวมาดูอาหารของเรากันนี่นะคะโอ้โหกลิ่นแรงมากเลยกะเพราอันนี้เรากินกับพ่อของเด็กๆก็จะเป็นกะเพราเหมือนกันของมินนามารยามก็จะเป็นคาบาบ baby get the spoon set the baby in the bag อะไรโอเค at home only not now อย่างไรก็ตามถ้าเห็นปากดิฉันแดงเนี่ยคือว่าดิฉันไปซื้อลิปที่มันเป็น oil อันใหม่มาซื้อให้ลูกแล้วก็ลองพอลองปั๊บสีมันแรงมากเลยนะคะกะว่าเดี๋ยวกินปั๊บให้สีมันออกไปเพราะว่ามันจะแรงเกินไปนะคะสำหรับดิฉันนี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่เพื่อนๆได้เห็นดิฉันแบบโอ้โหปากส้มเลยทีเดียวอ่ะล่ะเดี๋ยวเราขอนั่งกินเลยนะคะโอ้โหคนทำผิดนะคะคนนิสัยไม่ดีนะคะได้เอาน้ำมาเสิร์ฟเราค่ะ
Hello, you order some refreshments for the road?
What is refreshment on the road?
Refreshments for the road.
<laughs>
This is passion fruit with mango.
But it's sugar, full of sugar.
Oh, thank you. You're welcome.
Okay, thank you, thank you. เป็นการด่า
Tata,
แกหัดขอบคุณไม่ใช่บ่น
Mayam, Minna. Tata, sit down. Minna.
Someone call you หรือเปล่าและตอนนี้นะคะเราก็พร้อมจะออกเดินทางแล้วหวังว่าไปถึงที่นั่นสีปากของเราจะหดลงนะคะใดๆก็จะเช็ดก่อนที่จะออกไปอะไรนะในงานไทย festival เพราะมันไม่คุ้นอ่ะมันดูแบบแรงไปอ่ะยังไงก็ขอสวยบนรถอย่างเดียวแล้วกันนะคะอะไรทิชชู่เหรอกินอิ่มแล้วนะคะเราก็ออกเดินทางต่อค่ะซึ่งพอเข้าถึงรัฐอาบูดาบีเนี่ยคนขับรถอ่ะจะต้องระวังมากๆเลยซึ่งเป็นที่รู้กันนะเพราะว่ามันจะมี จุดตรวจเยอะมาก มีเรดาร์เยอะมากเลยค่ะ ในเรื่องของความเร็ว หลายคนนะคะ ต่อให้ระวังดีแล้วก็โดนค่าปรับอยู่ดีค่ะ เพราะในแต่ละจุดเนี่ยมันก็จะมีการกำหนดความเร็วไง บางครั้งเราก็อาจจะมองไม่เห็น บางครั้งเขาก็จะกำหนดให้แบบขับ 120 ขึ้นไปนะ 100 ขึ้นไปนะ 80 อะไรแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าเราขับแบบเกินหรือว่าขับ ต่ำกว่านั้นน่ะ ก็โดนค่าปรับเลยนะคะ คือเรดาร์ของเขานี่ก็คือแบบโอ้โหตรวจได้แบบแม่นยำมาก นี่แหละค่ะก็คือปัญหาของคนที่มีรถส่วนตัว เหมือนว่าจะประหยัดค่าแท็กซี่อะไรใดๆเนาะ แต่โดยมากแล้วก็จะไปเสียที่ค่าปรับในปลายปีเนี่ยแหละค่ะ คือเท่าที่ได้ยินมานะคะ บางบ้านก็จะเสียเป็นหลักหมื่นหมื่นบาทนะ หรือไม่ก็เป็นหลักแสนบาทไปเลย และล่าสุดค่ะ KhunTao ก็เป็นสาเหตุที่จะทำให้พ่อละมุดเสียค่าปรับแบบเยอะมาก เนื่องจากว่าดิฉันน่ะลืมคาดเข็มขัดนิรภัย แต่ก่อนเนี่ยมันคงไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเขาจะแบบทำเป็นจุดตรวจเลยนะคะ ซึ่งจะมองเห็นได้เลยว่าใครไม่ใส่เข็มขัดนิรภัย โดยส่วนมากก็คือจะตรวจเฉพาะคนที่นั่งข้างหน้าเท่านั้น แต่วันนั้นน่ะดิฉันลืมพูดมากแล้วก็ลืมมารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่อยู่ดูไบแล้วค่ะใจนี่ตกลงไปที่ตะตุ่มเลย เราก็คำนวณกันนะคะ โดนตรวจไป 3 จุดก็น่าจะเสียไปประมาณ 12,000 ได้ค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาภายในงานแล้วนะคะ ร้านแรกก็เป็นร้านผลไม้เลยนะ อ๋อเรติมาร้านของพี่ตุ่น เราต้องทักทายพี่ตุ่นสักหน่อย พี่ตุ่น อัสสลามุอะลัยกุมคนสวย How are you มีอะไรบ้างวันนี้ มีมะม่วงนะ อันนี้เป็นหวานใช่ไหมมะม่วงมัน อันนี้เป็นมะขาม มะม่วงน้อยเหรอ อะไรนะเรียกว่าอะไร มะม่วงเบาเฮ้ยน่ากินอ่ะ เปรี้ยวๆไหมคะ
ออกเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานใช่ไหม
น้ำแล้วก็แก้วขมิ้น
เฮ้ยอันนี้น่ากินมาก น่ากินมาก นี่ก็มีน้ำจิ้มด้วย อันนี้ก็เป็นแบบมีหวานนะ มีทุกอย่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกฝรั่งใช่ไหม
บ๊วยใช่
แช่บ๊วย อร่อย อร่อย เออ
มะม่วงแช่บ๊วย มีทุเรียน
มีทุเรียนนะคะ ทุเรียนเท่าไหร่
ทุเรียน80
80ใช่ไหมคะ ต่อกล่องเนาะ เออ นะ แล้วก็มีมะพร้าวด้วยนะคะ น้ำมะพร้าว
ตอนนี้ขายดีมาก
ได้ เดี๋ยวมาอุดหนุน เพิ่งอิ่มนะ เดี๋ยวไปเดินดูก่อน เห็นแล้วใช่ไหมคะ นะ พี่
Oh, thank you.
this is พี่อุมุสุเด
I know, I know, I know.
ซี <laughs> โอเค
Assalamu alaikum. How are you?
เดิมใช่ไหม ค่ะเจอกันอีกแล้วสลามอะลัยกุมค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คิดไว้แล้วว่าต้องเจอ <laughs> คิดว่าต้องเจอ <laughs> นี่วันนี้มีแหนมด้วยนะคะ
มีแหนมมีไส้กรอกด้วยนะคะ
อันนี้คืออะไรนะ ลืมชื่อ
อันนี้คือไก่จ้อค่ะ
ไก่จอนะคะทำ เองใช่ไหม
Our usual friend.
ทำเองค่ะ
ทำเองเออนะ แล้วก็มีลูกชิ้นด้วยนะคะ ร้านนี้เด็ดมีแบบหลายอย่างเลย
มีชิ้นมีไก่จ้อมีเป็ดย่างเป็ดพะโล้ เดี๋ยวเอาลูกมานั่งกินนะหอย
ได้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 เออมีหอยจำได้ให้หอยชอบ
เด็กมากินหอยลูก หอย
แล้วก็มีเป็ด ด้วยนะคะ
I think it's halal duck this one.
Yeah baby halal يعني Don't you see it's halal يعني
Yeah, I know. I know, I know, I know.
แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หนัง
แคบบัว
แคบวัวนะคะ อันนี้ก็เป็นปลาดุกฟูยำปลาดุกฟู Yes baby
ปลาดุกยำปลาดุกฟู มีหลาก หลายค่ะ
เออข้าวแตนข้าวแตน
ค่ะข้าวแตน
มีทุกสิ่งทุกอย่าง
กินอะไรลูกวันนี้จะกินอะไรหนุ่มๆ
ร้านนี้ไทยเรนูนะคะ มีอาหารไทยมี อันนี้คืออะไร
Like
มีไทย noodle นะคะ สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นอาหารเหมือนกันมีสเต๊ะนะ หลายสิ่ง อ๋อ ร้านอร่อยดีที่เราเจอที่ดูไบค่ะ สวัสดีค่ะ เจออีกแล้ว ร้านอร่อยดี ที่เจอที่ดูไบใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
เอ้ย ใช่วันอาทิตย์ที่แล้วเจออยู่ ใช่ อร่อยดี
สวัสดีค่ะ อร่อยดีไทยรีสอร์ทค่ะ
ร้านนี้ ร้านนี้มีเอกลักษณ์เอ้ยสวัสดีค่ะ สวยมากเลย ร้านนี้มีเอกลักษณ์เนี่ยหม้อสีสวยชอบมาก
ออกหม้อจะในโอสคูมากนะคะ
ใช่ค่ะ
อยากนำเสนอวันนี้มีตัวเรื่องราวของขนมจีนน้ำพริก
มีอะไรบ้าง
อันนี้มีน้ำพริกโบราณเลยนะคะ
อ๋อเป็นโบราณ
น้ำพริกโบราณสูตรราชรี
อ๋อ
จะแรงแบบว่าพูดเหนือนิดนึง
อร่อยดีร้านนี้
เป็นอร่อยดีราช
อ๋อเหรอเขาไม่เคยกินเลย อันนี้อะไร อันนี้อะไร
อันนี้อร่อยนะคะ อันนี้เป็นน้ำยาอันนี้จะออกหวานมีถั่วด้วยผสมกันจะอร่อย
หวานหวานไหมอันนี้หวานหวาน อ๋อค่ะค่ะ
ใช่
แล้วนี่คืออะไรคะ
ตัวนี้ก็เป็นน้ำยากะทิ
น้ำยากะทินะคะ
เวลานั้นคนทั่วไปชอบแบบว่าหลายๆคนผสม
ผสม อ๋อ กินผสมกัน
นะกิน mix ผสมทางตัวนี้ก็เป็นตัว signature ของเรานะคะ
อ๋อแกงเขียวหวาน อุ๊ย ดูน่ากินมากดู original
ถามว่าได้รางวัลจริงหรือเปล่านู่นค่ะหมึกแดงไก่
อ๋อมีรางวัลนะคะ
นะคะ
หมึกแดงใช่ไหมคะ หมึกแดง
การันตีนะคะและตัวต่อไปนี่คือเรื่องราวของต้มยำกุ้ง
ความแซ่บ โหต้มยำกุ้ง
จะขาดไม่ได้เลยแน่นอ่นนะคะ
ใช
ตัวต่อไป
เลือกไม่ถูกเลยว่าจะถ่ายอะไร
เลือกไม่ถูกเลือกไม่ถูก
ไม่ใช่เลือกไม่ถูกว่าจะถ่ายอะไร
หม้อนี้คืออะไร
จะถ่ายคนพูดหรือเปล่า
เราจะอยู่ใกล้ๆกับหม้อแล้วกันโอเค
โอเคโอเค
นะ
ต่อไป ต่อไป
ตัวต่อไปค่ะ เรื่องราวตัวนี้นะคะ เป็นนี่ค่ะ บัวลอยบัวลอยเผือกนะคะ
ดู original มาก
อร่อย origi authentic สุดๆ
ได้
และตัวต่อไปเป็นเรื่องราวของนี่ค่ะ แทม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 แท มตัวนี้เป็น
She's better than me อุ๊ยน่ากินมากเลยอะ
duck สลัดนะคะ หรือว่าลาบเป็ดนั่นเองอยู่ในคำขวัญของเรา
ลาบเป็ด ค่ะ ว่าไง
ว่า ลาบเป็ดพิสดาร
พิสดารยังไง
มันพิสดารเพราะว่าเราเอาหนังเป็ดทอดโรยข้างบนอีกที ดังนั้นจะแตกต่างจากของทั่วไป แล้วก็สูตรของคุณฟาติมานะคะ ก็เลยคืออร่อยแบบ delicious สุดตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็น ไก่ย่างนมสด ไก่เนี่ย นุ่มและเด้งอร่อยเหาะอร่อยดีสมชื่อเลย และตัวต่อไปนี่ค่ะ
Alrighty.
มีแกงมีนู่นมีนี่แล้วโอ้ยจะไม่มีข้าวผัดเลยเหรอเด็กๆจะกินอะไร เราก็มีข้าวผัดเป็นข้าวผัดผักเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะ และอะไรมันพิเศษกว่านี้อีกไหมแน่นอนวันนี้หนีห่าวเหลาปานค่ะ
มีอีกไหม
มีนี่ค่ะ
ติ่มซำ
เรามีติ่มซำนะคะ ขนมจีนหรือจะเป็นซาลาเปา แต่อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้นั่นก็คืออะไร papaya ป๊อกป๊อก papaya ป๊อกป๊อกเราก็มี
มี papaya สลัดด้วย papaya สลัดมีส้มตำ
รวมถึงอีกหนึ่งอย่างที่เรียกได้ว่า famous มาก ๆ นะคะ นั่นก็คือผัดไทยซึ่ง
ผัดไทย
เราผัดสดทุกจาน ตอนที่งานที่ดูไบหรือจะงานที่ไหนเนี่ยฟาติมาของเราเนี่ยจะผัดสดตลอดเลยนะคะ ก็เป็นเรื่องราวความอร่อยของร้านอร่อยดีไทย Restaurant อาบูดาบีค่ะ
มือปรบมือปรบมือ
แป้งมา very good ค่ะหนูชื่อน้องปุ๊น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อปุ๊ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
เขินเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เลิศเลิศโอเคขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะค่ะ
ร้านต่อไปเบญจรงค์นะคะ จากดุสิตธานีนี่ ค่ะ สวัสดี ค่ะ
If you're ready, we have
มีน้ำหวานขาย ด้วยโซนนี้ก็จะเป็นโซนแบบสปานะคะ
phenomenal opening ceremony world.
มีน้ำสปา
Call PTTEP,
Thai House Beauty Spa
great
เซเลนา
exploration for fossil fuels here in the Middle East.
เซเล นาใช่ไหมเซเลนา Beauty and Spa นะคะ
To a full-blown university
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะคนสว
promoting culture and
ยพี่ซาลีน่า Royal Thai Embassy นะคะ นี่ก็เจอพี่ซาลีน่าด้วย
and Thailand.
นู่นงองแงอยู่ตรง นู้นค่ะ
Give a big hand, if you would, ladies and gentlemen,
งองแงอยู่กับพ่อพี่ซาลีน่า
to Nakhon Ratchasima Rajabhat.
คือเราคิดว่าพี่จะไม่มาสลักอ๋อมีแกะสลัก
สลามอะลัยกุมมามูด แก้ผ้าลา
นี่นะคะ แกะสลักสวยมาก แครอทอันนี้เป็นฟักทองค่ะ
ขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ประณีตมาก ๆ เลย ถ่ายได้ไหมคะ
ถ่ายได้ค่ะสบายค่ะ
ถ่ายได้นะ ได้นะคะ นี่ แกะสลักสวยมาก ต้องแบบใจนิ่งจริงดิฉันไม่สามารถทำได้ ตอนเรียนคือสอบตกค่ะ สวยมากเลย โอ้ยแกะสลักสวยมาก Thai Festival อาบูดาบี สวยงาม สวยงาม นี่คือคุณนกนะคะ
นี่มาเลยกิจกรรมเด็กๆ เรามีเยอะแยะลูก
มีอะไรบ้างคะ
ไปนู่นเลย เด็กๆไปถ่ายพาสปอร์ตก่อน
มีพาสปอร์ตด้วยเหรอ อ๋อเหรอเขาปิดอยู่ใช่ไหม พาไปนี่ ระบายสีก็ได้
ไประบายสีเพนหน้า
ได้ได้ค่ะ paint หน้าด้วยเหรอคะ
มามามา
อุ้ยมี baby there's a face paint too
ตาตา
อุ้ยดูสิ มีกิจกรรมให้ด้วยเหมือนปีที่แล้วเลยนะคะ มีวาดรูประบายสีแล้วก็
ให้ด้วยนะคะมีรางวัลให้ด้วย
มี อ๋อมีรางวัลด้วยใช่ไหมคะรางวัลเป็นอะไรอะคะ
เป็นขนม
ขนมเนาะ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยเชิญเลย
โอเค นี่เด็กๆก็วาดรูปกันนะคะ แล้วก็มีอะไรนะ ทาสีหน้านะคะ ร้านนี้ก็ Phuket Kitchen นะคะ มีพวกขนมจีนผัดไทยอาหารไทยต่างๆ นะ ที่นี่ก็จะเต็มไปด้วยอาหารไทยค่ะ อันนี้คืออะไรคะวาฟเฟิลเหรอคะ
วาฟเฟิลไส้ค่ะวาฟเฟิลไอ้นี่เป็น coconut แล้วก็เผือกแล้วก็ไส้ปูอัดกับชีส
อ๋อ and this is coconut waffle and cheese
This is what ปูอัดแล้วก็ชีส
อ๋อปูอัด try you want to try
Take one here
Thank you say thank you ด้วย ขอบคุณค่ะ ที่นี่ขายอาหารใต้ใช่ไหมคะ
ใช่เน้นใต้
โอเค
เอาเป็นเผือกไหม
มีแบบไตปลาอะไรอย่างงี้ไหมคะ
มีค่ะที่ร้าน
มี อ๋ออ๋อมีใช่ไหมค่ะค่ะโอเค
ใช่
พรุ่งนี้มาค่ะ
อ๋อพรุ่งนี้ไม่ใช่วันนี้
หมดแล้ว วันนี้หมดแล้ว
อ๋อเหรอ โอ้ยเสียดาย โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ร้านนี้ก็ร้านไทยเกตนะคะ สวัสดีค่ะ นี่มีอะไรบ้าง เหมือนปีที่แล้วเลย ก็จะมีชาเขียว และเครื่องดื่มไทยต่างๆ เดี๋ยวนะ
นี่เราก็มีชารสต่างๆนะคะมีหอยย่างนะคะวันนี้ก็จะเพิ่มมีหัวหมึกย่างแล้วก็หมึกย่างด้วย
ค่ะ มีหอยย่าง
แล้วก็มีไก่ย่างข้าวเหนียว
อ๋อ แล้วก็มีน้ำจิ้มแซ่บใช่ไหมกินกับน้ำจิ้มแซ่บอ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ แบบไทยเลยค่ะ
โอเค
แล้วก็มีติ่มซำนิดหน่อยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะร้านนี้ Silk and Spice จาก Sofitel นะคะ ดูมีครกตกแต่งสวยงามมาก ขายอะไรบ้างอะคะ มีติ่มซำ แล้วก็แกงกะหรี่ใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นพะแนงค่ะพี่พะแนงกุ้งใช่ค่ะ
เป็นพะแนงพะแนงกุ้งอ๋อค่ะ โอเค
ก็มีไก่ผัดเม็ดมะม่วง แล้วก็มีThai green curry chicken แล้วก็มีThai red curry ค่ะ
ค่ะโอ้ขอบคุณมากอ้าวนี่ร้านพี่เหรอ
ใช่
ร้านพี่เหรออ้าวเราก็ลืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ลูกสาวฉันไปไหนอ่ะ
อ๋อรอแต่งหน้าอยู่ รอแต่งหน้าอยู่
จะหน้าไทยที่ไหน
เอ้ยไม่ใช่แต่งหน้าเขาเรียกอะไรนะ face paint อะทาหน้าน่ะ วาดหน้าตรงนู้นนะคะชาคริตมายังอะพี่
อยู่ทางนั้นน่ะ
ทางนู้นเหรอคะเอาเราเจอพี่มูซาแล้วก็ชาคริตอ่ะเดี๋ยวหาชาคริตก่อนค่ะอัสสลามุอะลัยกุมเจอสุดหล่อนะคะ
บอกหน่อยจำแต่หน้าได้ไม่เคยจำชื่อได้
มาตั้งแต่กี่โมงแล้วอะ
3 โมง
3 โมงออกก็ไม่ได้มาเร็ว
ไม่เคยจำชื่อได้เลย
ฉันก็ออกช้ากัน เออนะ เดี๋ยวเดินเดินเล่นก่อนเดินเล่นอ่ะพี่มูซานะคะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
อะลัยกุมุสสลามครับผม
สบายดีไหม
สบายดีครับเป็นไงบ้างไม่ได้เจอกันนานเลย
นะ ใช่ไม่ได้เจอกันนานมากเลย
มาชาอัลลอฮ์
เดี๋ยวพี่มูซาก็จะกลับไทยแล้วใช่ไหมหมายถึงว่ายังเหลืออีก1
โอ้
ปีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่จริงๆแล้วเกษียณเมื่อ30กันยาที่แล้ว
ยังเหลืออีกหนึ่งปี แต่ว่าเป็นที่ต้องการ
แต่ว่าเขา ก็ต่อเขาต่อให้อีก
ค่ะ
แล้วก็เขาก็ถามว่าจะต่ออีกไหมก็คงจะไม่ละ
ไม่ต่อแล้วเหรอคะจะกลับ
30 กันยาก็คือจบแต่ว่า
30 กันยาโอเค
อาจจะอยู่ที่นี่ด้วยที่เมืองไทยด้วยไม่หนีไปไหนยังอยู่กับพวกเราอยู่
ค่ะ ยังอยู่นะ ยังอยากเจอกันอยู่นะ เดี๋ยวเรานัดเจอกันอีกนะ
ครับ
ต้องกินอาหารด้วยกัน
ทุกอย่างเหมือนเดิมครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะค่ะ
Yeah. Sorry. You disturb mama.
เป็นแบบ อะไรนะ rainbow สีรุ้ง
Sorry.
นางก็นิ่งเป็นเหมือนกันนะเนี่ ย
You guys have to go now.
And if we are ready, we will count backwards to the cutting of the ribbon and the official opening of the Thai Festival here in Abu Dhabi, ladies and gentlemen, from five. Will you help me? 5, 4, 3, 2, 1. Wow. It's official, ladies and gentlemen, the opening of the Thai Festival here at Sheikha Fatima Park in Abu Dhabi. We want to thank you all for being with us. Stay on stage if you would for a group photo, please.
อ่ะเรามาที่ซุ้มนี้นะคะ เขาก็จะมีแบบมีร่มน้อยแล้วก็เขียนชื่อให้นะ เราก็ฝากชื่อไว้ให้แล้ว เดี๋ยวเรากลับมาดู ส่วนร้านนี้นะคะ เป็นร้านขนมโอชาขายขนมไทยนะคะ โอ้มีส้มตำด้วย แล้วก็อันนี้เป็นลอดช่องนะคะ ถ่ายได้ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ส่วนนี้เป็นร้าน Dessert Lotus นะคะ
Thai food
มีหม่าล่าผัดไทย แล้วก็เครื่องดื่มขนมต่างๆ ตามรูปเลยร้านนี้มาม่า
ประเทศไทยจริงๆนะ
ไทย Kitchen นะคะได้ยินเสียงหรือเปล่า
คนรุ่นใหม่นะครับคิดอะไรมีวิสัยทัศน์กว้างกว่าที่เรามีทั้งหลายนะครับ
มีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยว
The vision, the
มีน้ำลำไยด้วย สวัสดีค่ะมีน้ำลำไย
ideas of young people, and if we older people can listen here,
มีไข่พะโล้ โซนนี้ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้า
who is
Dear Sister
opera, rock, pop
Boutique by อรวรรณนะคะ
from Thailand, someone who has rocked the Style of vocal training,
อะไรลูก มีขาย น้ำหอมด้วย แล้วก็ มีร้านขายน้ำหอม
her style of vocal management, and we are honored to have with us.
ด้วยนะคะ ฮะ So cute มินนาชอบทำหน้าแบบหน้าตายอะบอกว่าเป็น Wednesday เหรอ เราก็เจอผู้ติดตามของเราด้วยนะคะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรนะคะ
จะชื่ออิสลามชื่ออามีนะ
อามินะนะคะ ชื่อเพราะมากเลยค่ะ เราก็เจอกันตั้งแต่งาน SWOT Challenge เนาะแล้วก็ตะกี้เจอเมื่อครู่ก็แบบ เอ๊ะ เราเจอกันที่ไหนคุณหน้าเนาะเราก็เจอที่งานนั้น งานนั้นก็มีคนไทยนอกเหนือจากคุณปุ้มก็มีคุณอามินะไปด้วยเหมือนกันเนาะค่ะ ดีใจที่ได้เจอค่ะเช่นกันชื่ออะไรคะ
ซาร่า
ซาร่าอยู่อาบูดาบีไหมคะเนี่ย
You look into my eyes,
อ๋อมาปีที่แล้วมาหรือเปล่า
see all that
มาเหมือนกัน ปีที่แล้วก็มาแต่ไม่ได้เจอกัน
can be.
ค่ะ โอเค
คุยกับน้องเลย
See you,
ทำไมคุณต่ายน่ารักจังเลยไม่เหมือนในหน้าหนัง
see all we can
ไม่เหมือนใน TikTok
น่ารักจัง
do.
เอ้ยขอบคุณมากค่ะ
เลย
With visions we're given
ตัวจริงตัวจริงดูดีอยู่ใช่ไหม ขอบคุณค่ะ
together.
ขอบคุณค่ะ
Look into my eyes, see all that can be. See me, see you, see all we can do. With visions we're given together, see Through free on the streets of New York. Look into my eyes, see all that
So cute. อ๋อเรียบร้อยแล้ว
can. The seas of UAE, the seas of Thailand are borderless.
ระหว่างทาง น้องตาตานะ
We use them as an example.
ยังไปแต่ว่าไปไม่เป็นเวลาบางสัปดาห์ก็ไปเช้าเลย ดีใจได้เจอลูกสาวด้วยเดี๋ยวต้องไปดูหน้าหลาน เพราะว่าแม่จะชมตลอดก็เป็นพี่ที่รู้จักกันที่ไอเป็นพี่ที่รู้จักกันที่อาจมานนะเออโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาเรามาทำพาสปอร์ตกันนะคะ
You just write your name.
เป็นแบบทำเล่นๆเนาะ
Then in Thai I will write for you.
เออ Thailand Travel Document นะคะ อันนี้เป็นพาสปอร์ตยังไงอะไรยังไงนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็น temporary passport แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาเรียกถ้าภาษาไทยคนทั่วไปเขาจะเรียกพาสขาวไว้ใช้ในการเดินทางชั่วคราว
อ่า อ่า
ออกนอกประเทศ แต่อันนี้มันเราทำแบบ
อ่า จำลองเฉยๆจำลองเฉยๆ
จำลองเฉยๆนี่ถ้าใช้ไม่ได้จริงก็คือถ่ายสวยๆ
ไม่ใช่ของจริง ใช้ไม่ได้จริงนะคะเรา
สนุกสนุก
ให้มีแบบเก็บเนาะ
แต่คือเหมือนของจริง
เออเออ
เหมือนของจริง เหมือนนี่ไง
เออเออสุดหล่อเลยนะ
<laughs> ของผมพอดีเลยเอ้ยไปถ่ายข้อมูลไม่ได้
เอาเหรอเออเดี๋ยวฉันจะเบลอให้ เดี๋ยวเบลอให้เราก็จะได้แบบนั้นนะคะ
After 14 years of marriage, I finally got my Thai passport. Here, look, here. It says Thailand.
Thai Festival.
Thailand Festival, but it says Thailand. Wait, yeah. So now I'm officially Thai, and yeah, I'm going to Thailand tomorrow, like
Yeah, right.
with my passport.
อ่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวยมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เอามันเป็นคลิป นี่ Thai House Beauty นะคะ อันนี้ก็ขอสอดแทรกนิดนึง นวดนวด โกหกไม่ใช่ เมียมาจากชัยภูมิ สวัสดีค่ะ ร้านอยู่อาบูดาบีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยู่อาบูดาบี เอา bus station วอเตอร์มอลอ๋อวอเตอร์มอลส่วนตอนนี้นะคะ
Wow.
มินาก็มาทำเฮนน่าเป็นสิ่งที่นางใฝ่ฝันอยากจะทำ
What is the Thai name? Can you read that?
แบบ จริง ๆ จังๆอ่ะเพราะโดยที่ผ่านมาเราก็จะลองทำกันเองก็จะออกมาแบบ
Please read.
เละเทะเลอะเทอะ Baby, don't bother her, don't bother her.
Right in the center here of the festival, 2 days of party.
อันนี้นะคะเชฟเนิร์นนะคะ ก็น่ารักมากเลยตะกี้ถามว่าเราชอบของเหม็นไหม แล้วนี่เขาก็เอาปลาจ่อมมาให้นะคะ ว่าแต่มันกินยังไง
กินกับข้าวเหนียว
กินกับข้าวเหนียวแล้วจ้ำจ้ำจังสิปะ
ใช่จ้ำกินถ้าเกิดว่าคุณไม่กินดิบก็เอาไป
เอาไป
ตั้งไฟแล้วก็
ต้มให้มันสุก
Ladies and gentlemen, this festival
บ้านภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าเอาไปอ๋อไปจังซี่นะประมาณนั้น
อ๋อ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราลองกินได้ได้ได้ชอบชอบโอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะไปกินข้าวก่อน
But you stay here in Ramadan, inshallah.
Yeah.
Ah, أحسن.
อ๋อจะไปมาซารีเลยเหรอตีกันตอนนี้นะคะเราก็ออกมาจากงานแล้วเรามาที่ร้านอะไรคะ Phuket Kitchen Restaurant เพราะว่าดิฉันอยากจะกินแกงไตปลาจ้ะแต่ว่าจะซื้อกลับบ้านนี้เห็นชาคริตแล้วก็เพื่อนของชาคริตบอกว่าแซ่บนะคะเป็นอาหารใต้ของแท้เลยเราอยากกินแกงไตปลาแบบแซ่บๆแซ่บๆเผ็ดๆนะบรรยากาศภายในร้านนะคะวันนี้ก็ชาคริตมากินข้าวกับเราอย่างแรกที่เขาเสิร์ฟก็คือข้าวเกรียบเราสั่งอาหารไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราสั่งอะไรนะน้ำตก
ซุปหางวัว
แกงส้มซุปหางวัวแล้วก็อะไรวะผัดเนื้อน้ำมันหอย and ปอเปี๊ยะสดเออนั่นแหละก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะน่าจะแซ่บเผ็ดสไตล์คนใต้นะสำหรับอาหารใต้อย่างแกงส้มอะไรอย่างเงี้ยแต่ลืมไปว่าแกไม่กินเผ็ดว่ะดันไปบอกเขาเผ็ดๆ
ไม่เป็นไรก็ฉันก็กินเฉพาะของฉันที่สั่งมาสิ
I'm sorry แล้วตะกี้ตาต้าบอกว่าขอส้มตำปลาร้าฉันก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าเพราะเรามาร้านใต้นะคะเราควรจะกินของใต้นะคะแต่เด็กมันก็ไม่รู้เนาะมีความลาวอยู่ในเลือดอาหารอย่างแรกมาแล้วนะคะ
อืมอืมอืม
ซุปหางบัวไม่มีเป็นแกงจืดเต้าหู้
Standard or
โอเค
เป็นแกงส้มกุ้งนะคะเผ็ดๆเราหน้าตาแบบแซ่บแน่นอนส่วนนี้น้ำตกนะคะอุ้ยหน้าตาน่ากินมากแต่แกงส้มอร่อยมากถูกใจดิฉันอยากกินเผ็ดแบบนี้มานานแล้วเออนี่ผัดน้ำมันหอยก็น่ากินอุ๊ยอร่อยน้ำตกก็อร่อย
Halal?
ผลงานนะคะความสำเร็จดูนี่นะเอาจริงๆถ้าไม่เกรงใจก็คือจะยกซดให้หมดเลยแล้วนิ้วรูดด้วยแต่พอดีว่าเราอยู่ที่รีสอร์ทเราก็ต้องแบบรักษาภาพลักษณ์นิดนึงนะคะดูสิคะเกลี้ยงเลยเออแซ่บสุดๆถูกใจยิ่งนักค่ะ
โอ้โห แม่ครัวดีใจอ่ะ เหลือ
แล้วตอน
เหลือเหลืออะไรนะเหลือแกงไตปลาใช่ไหมเออ
เออแกงไตปลาจะเก็บไปกินบ้าน
คุณใหม่นี่นะนิสัยไม่ดีอย่างมีการบอกว่า
Yeah, Nisai Midi.
ใช่ <laughs> เดี๋ยวฉันจะเอาแกงไตปลาไปกินแต่ไม่ให้ตาต้ามันกินเดี๋ยวมันอร่อยแล้วมันแย่งฉันว่ะโอ้โหเป็นแม่ที่ดีมาก <laughs> บอกมามูดไปแล้ว
What kind of mother is this like, you know?
อัลลอฮฺอักบัรอัสตัฆฟิรุลลอฮ์
I'm so sincere. I'm honest, right?
You mean so stingy, like,
Yeah, for sure. It's not easy to find this kind of food in Ajman, and I cannot cook.
but you can share with your own child, like,
No, no, no. He like biryani. He like biryani. It's good. Stick to biryani, okay? Stick to biryani.
ด้วยความที่ตั้งใจอยากจะมากินอาหารใต้จริงๆเนี่ยก็ลืมที่จะถ่ายคลิปสั้นเพื่อทำการรีวิว ใดๆหลังจากที่ได้ลิ้มรสชาติอาหารแล้วเนี่ยดิฉันต้องประกาศถึงความอร่อยของร้านนี้เลยค่ะ อร่อยถูกปากทุกอย่างจริงๆ รสชาติของเขาคือเข้มข้นนัวสุดๆนะคะ แม้แต่น้ำตกที่เป็นอาหารอีสานอ่ะเขายังทำอร่อยมากอ่ะ อร่อยกว่าของ KhunTao อีกอ่ะ อันนี้ยอมรับเลย แล้วแกงส้มคือใต้จริงๆ เผ็ดจริงๆ คนที่ชอบอาหารใต้รสชาติเผ็ดๆ แซ่บๆ แบบ original ต้องมาร้านนี้ค่ะ และเมนูอื่นๆของเขานะคะ ก็อร่อยถูกปากคนอีสานอย่างดิฉันมากเลยค่ะ รวมไปถึงแกงไตปลาที่KhunTaoซื้อกลับบ้านด้วยนะคะ คือโอ๊ยอร่อยอย่างเงี้ยแหละที่ฉันรอมานานมาก อร่อยจนอยากให้ Phuket Kitchen เนี่ยมาเปิดสาขาที่อัจมานเลยค่ะ และสำหรับอาหารมื้อนี้ที่เราตั้งใจจะเลี้ยงชาคริตด้วยเนี่ย สรุปฮีก็ไปชิ่งจ่ายก่อนเป็นเจ้ามือให้กับครอบครัวเราอีกแล้ว เอาล่ะสำหรับใครที่อยากจะกินอาหารใต้ของแท้นะคะ แนะนำร้านนี้เลย The Phuket Kitchen ที่อาบูดาบีค่ะ ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปส่งชาคริตถึงที่พัก จากนั้นเราก็เดินทางกลับรัฐอัจมานของเราค่ะ พักหลังมาเนี่ยKhunTaoก็มีโอกาสได้ไปเปิดโลกมากขึ้นเนาะพบเจอกับพี่น้องคนไทยมากขึ้น ก็รู้สึก happy ได้พลังดีๆ กลับมาทุกครั้งเลยค่ะ มันก็ทำให้เราเริ่มตระหนักว่าเอ๊ะหรือว่าที่ผ่านมาฉันไม่ได้เป็น introvert หรือว่าโลกส่วนตัวสูงอะไรหรอก เพียงแต่ว่าเราไม่มีโอกาสที่จะได้ออกไปงานแบบนี้ หรืออีกเหตุผลหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราอายุแบบ 40 กว่าแล้วเนาะ ความคิดทัศนคติอะไรใด ๆ มันก็เปลี่ยนไป เรามองโลกกว้างมากขึ้น เปิดใจยอมรับความแตกต่างหลากหลาย แล้วก็มีหัวใจที่เป็นอิสระมากขึ้นทำให้เรามีความสุขทุกครั้งที่ได้ออกมาพบเจอผู้คนแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนต่างชาติ หรือว่าเป็นคนไทยด้วยกันเอง อัลฮัมดุลิลละห์สำหรับมุมมองใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้นกับตัวเราค่ะ